สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com
เป็นเรื่องจากคุณต้อมหนูชอบเรื่องนี้เพราะว่าจริงๆเรื่องเกี่ยวกับพวกพยาบาลวิชาชีพของโรงพยาบาลเนี่ยมันค่อนข้างน้อย
อืม ครับ
เรื่องนี้ค่ะคุณต้อมเขามีอาชีพเป็นพยาบาลวิชาชีพของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลค่ะ
อืม
เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาบอกว่าพี่พยาบาลศูนย์ refer ส่งต่อเนี่ยเล่าให้ฟัง
ครับ
ชื่อเรื่องว่าส่งคุณตากลับบ้านแต่คุณตาไม่ยอมกลับบ้าน
เออ เอา
เรื่องมีอยู่ว่าในการ refer คนป่วยอะค่ะมันจะมีอยู่2ประเภท
ครับ
ก็คือส่งผู้ป่วยไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลอื่น
ถูก
กับส่งผู้ป่วยกลับบ้าน
อืม
โดยญาติเนี่ยยินยอมที่จะไม่ทำการรักษาแล้ว
ครับ
หมายถึงว่าผู้ป่วยเนี่ยจะไปเสียชีวิตที่บ้าน
อืมอืม
แต่เคสนี้คือส่งกลับบ้านโดยความประสงค์ของญาติเพื่อไปเสียชีวิตที่บ้านค่ะ
อืม
ผู้ป่วยเป็นคุณตาวัย90ปี
ครับ
ป่วยเป็นปอดอักเสบนอนติดเตียงค่ะมีแผลกดทับขนาดใหญ่ซึ่งทำให้หายใจเองไม่ได้
อืม
เขาต้องใส่ท่อเครื่องช่วยหายใจ แล้วการไป refer แต่ละครั้งเนี่ยต้องมีเจ้าหน้าที่บนรถพยาบาล3คน
อืม
พยาบาลเวชกิจและพนักงานขับรถ
ครับ
แล้วก็อนุญาตให้นั่งด้วยไม่เกิน2คน ส่วนอุปกรณ์ในรถพยาบาลนะคะจะมีออกซิเจนอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นอะไรแบบนี้ซึ่งทางญาติเนี่ยจะมีความต้องการให้ไปส่งที่บ้านจังหวัดมุกดาหาร
อืม ครับ
ตอนนั้นเป็นเวลาเย็นแล้วค่ะประมาณ 4 โมงเย็นซึ่งขาไปเนี่ยเขาก็ไม่มีอะไรส่งผู้ป่วยถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ
อืม ครับ
ถอดเครื่องช่วยหายใจถอดสายสวนปัสสาวะอะไรเรียบร้อยเขาก็ลาญาติกลับโรงพยาบาล
อืม
ขากลับค่ะเขาตีรถเปล่ากลับ
อืม
พอถึงจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่3คนเขาก็ได้แวะทานอาหารกัน
ครับ
ในร้านอาหารร้านนั้นแม่ค้าก็ทักว่าทำไมไม่พาผู้ป่วยบนรถลงมากินด้วย
อืม
พี่พนักงานขับรถก็บอกว่าไม่มีใครอยู่บนรถเลยดูดีๆสิป้า
ครับ
พี่เขาก็เลยพาป้าคนขายข้าวไปดูใกล้ๆรถ
อืม
ก็ปรากฏว่าไม่เจอใครจริงๆ
อืม
พอกินข้าวเสร็จทุกคนก็พากันขึ้นรถค่ะ
ครับ
กลับโรงพยาบาลโดยที่มีพี่พยาบาลนอนที่เบาะโซฟาตรงข้างเตียงผู้ป่วยหลังรถอะพี่ตรงโซนด้านหลังอะ
อืมอืม
เพราะความเพลียที่เขาต่อเวรกันมาค่ะ
ครับ
ขณะที่กำลังกึ่งหลับกึ่งตื่น เขาเห็นคุณตาคนที่เพิ่งไปส่งมาเมื่อกี้ มากระซิบว่า ถึงบ้านผมแล้วทำไมคุณไม่เรียกผมลงรถ
เอ้ย
ลูกหลานก็เงียบเฉยแต่ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวพอถึงหน้าวัดที่ข้างหน้าเนี้ย
อืม
จอดให้ผมลงได้ไหม
อืม
พี่พยาบาลสะดุ้งตื่นเลยค่ะพี่
ครับ
แล้วแกก็เคาะกระจกเรียกพี่พนักงานที่ขับรถอะให้จอด
อืม
และซึ่งจังหวะที่จอดรถตรงนั้นอะ ก็เป็นหน้าวัดพอดี
ครับ
พี่พยาบาลก็เลยเปิดประตูข้างรถแล้วก็เรียกคุณตาให้ลงจากรถค่ะ
อืม
และพี่พยาบาลก็ขึ้นไปนั่งเบียดกับพี่เจ้าหน้าที่ทั้งสองคนที่หน้ารถ
ครับ
พอพี่เวชกิจเนี่ยไปถามพยาบาลว่าเจออะไรทำไมอยู่ดีมานั่งเบียดข้างหน้า พี่เขาก็ไม่ตอบ
อืม
เขาได้แต่พูดว่าถึงโรงพยาบาลก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อืม
แต่พี่เจ้าหน้าที่ทั้งสามคนก็กลับถึงโรงพยาบาลโดยปลอดภัยแล้วก็ไม่เจออะไรอีกค่ะ
ครับ
อืม
คือ แกไม่ได้ลงไปด้วย
อืม
หรือว่าทางญาติอาจจะลืม เรียก
คือหนูคิดว่าเรื่องการเรียกนี้สำคัญมากนะพี่
ใช่ บางทีเนี่ยวิญญาณคนที่เขาหมายถึงว่าวิญญาณเขาออกจากร่างไปแล้วอ่ะ
อืม
เขายังงงๆอยู่ไงว่าเขาต้องไปไหน
อืม
ตามความเชื่อเนี่ยต้องมีคนเรียก
อืมจุดธูปปะ
กลับบ้านนะมาลงตรงนี้นะถึงบ้านแล้วนะลงนะ
อืม อืม
ให้ลงมาพร้อมกับร่าง
ค่ะ
ให้ลงมาพร้อมกับตอนนั้นอาจจะยังไม่เสียก็ได้คือจิตอะบางที
อาจจะไปก่อนแล้ว
หลุดออกมาแล้วไง
อืม
นะครับแล้วแกคงงงว่าอ้าวเฮ้ยตกลงยังไงวะไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงลงวัด
เออลงวัดก็ได้อยู่วัดแทนอะไรเงี้ยเหรอ
ครับ นะฮะ
แต่เรื่องนี้ก็อย่างที่เราเคยได้ยินกันแหละมันก็เหมือนกับเวลาที่เราไปไหนก็อย่าเรียกคนเหมารวมขึ้นรถ
อืม อ่า
เพราะว่าการเรียกเนี่ยมันก็มาได้หมด
ครับ
อืม
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ